กันนะครับผม
เออเออทีมแม่นะ
ทีมแม่จะ ทีมแม่ก็จะเป็น ไก่ original นะครับผม แล้วก็
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณต้องให้เหตุผลด้วย
ใช่ครับอ่ะก็ อยู่มานานแล้ว
เห็นภาพ ใครทีมแม่ยกมือขึ้น
ไม่อยากเป็นกันแล้วเนี่ยใช่ไหม ผมก็แบบเป็น original ไงครับผมและจริงๆผมเนี่ยคือทีมแม่เนี่ยคือเป็น
เออเออ
original ของผมมาตั้งนานแล้วไงครับผมทีมแฟนเขาก็จะแบบมาใหม่อะไรเงี้ย
อ่า อ่า
ใช่ครับผม <laughs> อ่ะทีมทีมแม่เขาก็จะแบบมีความแบบว่าอ่ามีความ soft หน่อยนะครับผมแล้วก็ มันก็จะเปรียบเสมือนแบบอุณหภูมิก็ได้พี่แบบว่า แม่บางคนก็อาจจะยังเป็นไก่ที่แบบยังร้อนอยู่
อ่าอ่า
อืม อ่าเป็นคุณแม่ที่แบบร้อนแรงหน่อยครับผมแต่ก็ยังมีความเป็นแม่ก็คือไม่แซ่บมากอะไรอย่างเงี้ยครับผมส่วน
ฮะฮะ อ่า
จะมี
ทำไมแม่บางคนแม่บางคนเริ่มเหนียวแล้วเหรอฮะ
ก็ก็จะมีแม่หลายคน <laughs> เริ่มเริ่มเริ่มเย็นแล้ว
พอเย็นเย็นเย็นพอเย็นพอ
เออเขาก็จะอยู่คำๆหน่อยเขาแบบแบบแบบว่าไม่ได้จัดจ้านมากอะไรอย่างเงี้ยครับผมประมาณนั้นครับผมส่วนทีมแฟนนี่ก็วิงแซบนั่นแหละครับผมเพราะว่า
เออ อ่า อ่า
ดู ล่าสุดที่คอนเสิร์ตก็ดูจากการแต่งตัวแล้วก็แบบ บอกให้ใส่ชุดว่ายน้ำมาแล้วก็ใส่มาจริงๆด้วยเออ เยี่ยมมาก
ก็เราบอกแล้วไงเราบอกเขาก็ต้องทำไง
ใช่ครับผมใช่ครับอืม
เออพอชุดว่ายน้ำปุ๊บก็มาเลยชุดว่ายน้ำเลยใครทีมแฟนยกมือขึ้นฮะ
โอ้ยไม่ค่อยมีเลยอ่ะ สงสัยสงสัยทาง เค เอฟ ซี เขาไม่ได้สุ่มทีมแฟนมาเยอะในสนาม
หรือไม่อยากแสดงตัวเอายังไงดีเรื่องนี้เออ
อ่าครับ
เอาล่ะจ๋า
เปลี่ยนใจได้ไหม
จากทีมไหนเป็นทีมไหน
จากทีมแม่เป็น ทีมแฟนเหรอผมเปลี่ยนใจเหรออืม มันมันมันอยู่ที่ทุกคนนะครับผม
เออ
โอ้
อะไรดีที่จะทำให้เปลี่ยนใจได้อะไรฮะ
อืม อะไรเหรออืมรอให้ผมโตขึ้นอีกแป๊บหนึ่งก็ได้อีกสักนิดหนึ่งก็ได้ <laughs> เดี๋ยวสักวันหนึ่งผมว่าเดี๋ยวมันมันต้องมีสักวันครับที่ balance กัน
เออเออ
ทีมแม่ทีมแฟนครับผม
เออ
แล้วเขาก็จะ ทำสงครามกัน <laughs>
ทำไหมไม่ทำนะไม่ทำนะ
ทีมน้องสาวเหรอครับผมทีมน้องสาวได้ได้ครับได้ครับผมทีมน้องสาวอืมทีมคุณพ่อก็มีครับเดี๋ยวแล้วผมเห็นมีคนมีอยู่ท่านหนึ่งด้วยนะ
เออเออ
อยู่ไหนอ่ะ
แฟนบอยเหรอแฟนบอยรุ่นใหญ่เหรอ
นั่นไงครับเอ้ยไม่ใช่ไม่มีทีมคุณพ่ออ๋อคุณพ่อสวัสดีครับผม
อ่า
ใช่ครับผมคุณพ่อนี่
ตอนนี้
คือซื้อเป็นแบบบอกแล้วก็ได้มาเลย หรือว่า มีคนลากมา
สองเซต
สองเซต
ซื้อสองเซต
สองเซตเองโห คือ
คุณพ่อดวงดี
เพราะคุณพ่อเขาไม่ได้หวังที่จะเจอผมมาสักเท่าไหร่แล้วครับผมคือเขาแค่ซื้อแล้วเขาก็ดวงดีจริงๆครับ แต่ของคุณพ่อ
เขาหวังเขาหวัง
เอาเขาหวังเหรอ
เออซื้อในแอปใช่ไหมฮะคุณพ่อ
ไม่ไม่ไม่ได้
ซื้อในแอปใช่ไหม
ผมไม่ได้ด่าว่าแบบทำไมซื้อน้อยนะครับผมผมหมายถึงแบบว่าเขาก็ซื้อไงแบบเออก็ออกมาก็ลองกินอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบอยู่ดีก็ได้เลยก็คือก็คือดวงดีนะครับ
เออ ดวงดีมีทีมพ่อทีมน้องละน้องสาวเออ
เนี่ย ทีมน้องน้องสาวนะครับทีมน้องชายยังไม่ค่อยได้เห็นสักเท่าไหร่
น้องชายมีไหม มีเหรอ
อ๋อสวัสดีครับผม
เนี่ยขอดูน้องชายหน่อยได้ไหมฮะ โอ้สภาพน้องชาย
น้องชายจริงเหรอครับ อายุเท่าไหร่แล้วครับผม สิบห้าเหรอครับยี่สิบห้าอ๋อเป็นน้องจริงผมยี่สิบเจ็ดโอเคโอเคได้ได้
สิบห้า เออ ฮะ
ดูเก๋ามากครับพี่อืม
น้องชาย
บีเดผมได้ไปนะครับ
อะไรนะครับ
ผมได้ถูกงาน บีเดด้วยครับ บีเด
บีเอ๊ะ
บีเดได้ birthday ครับ
birthday อ๋อได้ไปด้วยเหรอครับผม
อ่าผมให้พี่สาวไปแทน
ให้พี่สาวไปแทนอ๋อ ทำไมอะครับ
แค่ว่าโชคดีเฉยๆได้มาอีกรอบหนึ่ง
อ่าโชคโชคดีที่ได้มาอีกรอบหนึงอันนี้ซื้อไปกี่กล่องครับ
หกกล่องครับ
กล่องเดียว
หกหกกล่องหกกล่อง
หกกล่องโอ้โห มีใครซื้อกล่องเดียวแล้วได้ไหมครับ
มีไหม
โอ้โห
วาย วายทำบุญด้วยอะไรฮะเนี่ย
โอ้โห
โอ้
โอ้มีใครซื้อมากกว่าสิบกล่องไหมครับ
ใครคิดว่าตัวเองซื้อเยอะสุดอยากรู้อันนี้อยากรู้
ใช่ครับ คิดว่าใครซื้อเยอะที่สุดครับเดี๋ยวผมให้รางวัล ห้ามโกหกนะ
กี่กล่องฮะ แปดร้อย แปดร้อย
แปดร้อย แล้ว ถูกแค่กล่องเดียวเหรอครับ กล่องเดียวเลยโอ้โห
เดี๋ยวก่อนนะแปดร้อยเริ่มขายตั้งแต่ยี่สิบห้าเมษายนจนถึงวันนี้
แปดร้อย ผมขอโทษนะครับ แปดร้อยนี่คือเยอะกว่า ที่อยู่ตรงนี้อีกนะครับผมว่า
เออ
<laughs> เราเพียงแค่ห้าร้อยคนนะครับวันนี้ เยี่ยม
ลูกลูกค้ารายใหญ่ลูกค้ารายใหญ่เดี๋ยวตอนกลับบ้านเดี๋ยวทีมงาน เค เอฟ ซี จะเดินไปส่งเลยนะฮะ
ได้ครับคุณแม่ขอบคุณมากนะครับผมเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวให้นั่งไก่กลับบ้านได้ <laughs> โอ้โหคุณแม่นี่กินจนน่าจะมีปีกแล้วเนี่ย คุณแม่บินกลับบ้านได้เลยครับเชิญ
เรื่องนี้พี่ไม่อยากรับผิดชอบด้วยเลยอ่ะ
ครับผม
เออเอางี้ถ้าพูดถึงเรื่องไก่แล้วไม่พูดถึงเรื่องนี้ไม่ได้เพราะมันผูกพันกับความเป็น ก็อต เซเว่น มากๆเลย
อืม
เจ บี กับแจ็คสัน
อืม
และผู้ที่อยู่เบื้องหลังคือ
แบบอ๋อไอ้ chicken wing ไอ้ปีกไก่นั่นน่ะเหรอผมอืม
เออ เอ อ
ครับ
ไหนๆก็พูดเรื่องไก่แล้ว
เออ